สวัสดีครับ พบกันในรายการ รุ่นเก่าเล่าเรื่องปั๊มครับ ผมอาจารย์ชาวครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆ ที่มีประโยชน์มาฝาก ชาวสวนและผู้ใช้น้ำนะครับใช้ปั๊มน้ำครับ ก็ มีหัวข้อ ชวนให้อ่านหน่อยนะครับว่า ชาวสวนต้องรู้5 วินาทีวิกฤต ต่อมอเตอร์ปั๊มผิดมีสิทธิ์เสียเงินหมื่นครับ มันเป็นอย่างไรครับ เรื่องไฟฟ้า ต่อกับมอเตอร์ปั๊มน้ำสำคัญนะครับ แล้วก็ มันมีอันตรายอยู่นี่แฝงอยู่ด้วยครับ เราต้องรู้นะครับว่าเราทำยังไง ชาวสวนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วมันอันตรายครับ การต่อไฟกับมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยมีสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องรู้ แต่ผมจะพูดถึงเรื่องว่าทำไม5 วินาทีมันถึง วิกฤตหรือมันถึงจะเสียเงินนะครับ มีชาวสวนนะครับผู้ใช้ปั๊มก็ได้ครับ สมมติว่า ก็ ไปซื้อปั๊มจากร้านมาหนึ่งตัวครับ5 แรงครับ มาถึงก็ ให้ พนักงานหรือลูกน้องไปต่อหัวหน้าสวนไปต่อ ก็สักพักเดียวครับ กลับมาก็บอกว่า เจ้านายมอเตอร์ใหม่แล้ว อ้าว เฮ้ยมอเตอร์ใหม่ทำไมไหม้ได้ยังไง ครับเราก็มาดูกันว่า มันไหม้ได้ยังไงครับ ครับ ถาม คนต่อว่าต่อยังไงก็บอกว่าต่อแบบเดิมแล้วครับ มอเตอร์ตัวเดิมมาออกตัวนี้ก็ต่อแบบเดิมครับก็ ต่อแบบเดิม แล้วดูมอเตอร์ใหม่หรือเปล่าว่าเขาต่อสายยังไงเขามี circuit มาให้นะเขาบอกไม่ได้ดูแล้วครับเอามาดูกัน ปรากฏว่าต่อไม่เหมือนกัน มันต่อไม่เหมือนตัวเดิมครับอ้าวนั่นสิมันต่อไม่เหมือนตัวเดิมแล้วคุณต่อเหมือนตัวเดิมมันก็ไม่ครับเพราะว่ามอเตอร์แต่ละยี่ห้อหรือแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกัน ถึงจะใช้ไฟเท่ากันแต่ว่าการต่อขั้วเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการต่อนี่ต้องดูที่ circuit หรือว่าดูที่วงจรที่เขาให้มาจากมอเตอร์บางทีก็ส่วนมากจะให้ไว้ที่ฝานะครับ ฝาครอบไฟนะครับ ฝาครอบไฟมอเตอร์เนี่ยครับก็จะมี circuit อยู่ด้านในนะครับหรือมีกระดาษสารต่อให้เพราะนั้นต้องเอาตรงนั้นมาเป็นบรรทัดฐานที่ควรจะต่อจริงนะครับ ครับเรามาดูกันว่าเราควรจะรู้อะไรได้บ้างครับ ครับก่อนที่เราจะใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ว่า เรามีไฟนะครับก็ไฟเราเนี่ย หน้าบ้านเราเนี่ยมันกี่แอมป์ครับ กี่แอมป์นะครับ แล้วมันรับโหลดสูงสุดได้เท่าไหร่ สมมติว่า 5 แอมป์เนี่ยมันรับโหลดสูงสุดได้ 15 แอมป์ครับ แล้วก็ต้องรู้อีกว่า ข้อที่2นะครับ ไฟเนี่ยที่มาหาเราเนี่ยหรือเราใช้อยู่เนี่ยเราเป็นไฟ สองสายไฟบ้าน 220 โวลต์หรือว่า 3 สาย 380 โวลต์ครับ มันต้องดูนะครับก็บ้านใหญ่ก็สวนใหญ่ก็จะมี 380 ก็มีครับ แต่ถ้าบ้านปกติธรรมดาก็ 220 ครับ เป็น2สายนะครับ ก็ต้องรู้ว่า เอาคร่าวๆนะครับ สมมุติว่า ถ้าบ้านธรรมดาเล็กๆเนี่ยก็ 5 แอมป์ ครับมิเตอร์นะ5 แอมป์ก็โหลดได้ 15 ก็ควรใช้ได้แค่ประมาณแรงเดียวหรอครับ แรง2แรงเนี่ยมันกินเข้าไป 12 13 แล้วก็ซึ่งไม่ดีครับ เพราะว่าเรามีไฟอย่างอื่นใช้อยู่ด้วยเนี่ยเวลาดึงไฟมากๆ มันทำให้ไฟตกครับ แล้วก็พวก อุปกรณ์ที่ใช้ไฟก็จะเสียหายครับ ครับมอเตอร์ที่เราใช้เนี่ยครับข้อที่3นะครับ เราต้องดูว่ามอเตอร์ที่เราใช้เนี่ย มันพอดีกับมิเตอร์ที่จ่ายไฟหรือเปล่า สมมุติว่ามัน15มันโหลดได้15เราก็ต้องหาแค่ประมาณสัก2แรง แรงครึ่งหรือไม่เกิน2แรงครับแรงครึ่งก็พอครับประมาณ10แอมป์นะครับก็ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเลยอย่างนั้นไปมันใช้ไม่ได้นี่พูดถึง2สายนะครับแต่3สายอีกแบบหนึ่งครับ ก็จะมีบอกไว้อยู่ใน nameplate หรือว่า ในตัวมอเตอร์ก็จะมีบอกครับ ข้อ4ครับ สายไฟนะครับ สายไฟเนี่ยเราต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ ต่อกับมอเตอร์ตัวนี้ใช้ขนาดโตเท่าไหร่ครับ นี่สายไฟไม่ใช่ว่ามัน fix ขนาดนะครับไม่ใช่ครับอย่าเข้าใจผิด เราไปดูที่ร้านเนี่ยเขาต่อมาเส้นเล็กๆก็ลองน้ำมันใช้ได้ครับแต่มาที่บ้านเราแล้วเอาสายไฟเท่าเขาครับแต่เราต่อไกลเป็น100 200 300 เมตรเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วครับไฟมันมาไม่ไหวเพราะว่าสายไฟมันเล็กไประยะทางไกลนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง คำนวณเพื่อที่จะเพิ่มขนาดสายไฟให้ไฟไปได้ครับเพราะในระหว่างทางที่เดินไปมันสายไฟกับสายน้ำคล้ายๆกันครับมันจะต้องมีสายที่รับแอมป์ได้พอมันถึงจะจ่ายกับมอเตอร์ได้เหมือนกับน้ำนะครับมันก็ต้องมีจากการน้ำเยอะก็ต้องใช้ท่อใหญ่ครับเพราะฉะนั้นสายไฟกับน้ำมี คล้ายๆกันครับ เราบอกก่อนที่เราจะใช้สายไฟต่อมอเตอร์เนี่ยเราหาผู้รู้ครับก็ถามว่า สมมติว่า3แรงเนี่ยมัน300 เมตรเนี่ย ไฟ220เนี่ยมันใช้สายไฟเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับผมก็ไม่เน้นลงไปเพราะว่าผมไม่เน้นเรื่องนั้นเพราะเราไม่ถนัดเรื่องนั้นเท่าไหร่แต่ว่าผมก็จะอาศัย ช่างไฟช่างมอเตอร์เพราะว่า มันเปลี่ยนเรื่อยครับว่าสายไฟขนาดเท่าไหร่ มีเพิ่มอีกนิดนะครับก็มีคนพลาดกันคือว่า รู้ว่าสายไฟขนาดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็ไปเอาสายอลูมิเนียมกับสายมาแทนสายทองแดง ถ้าสายอลูมิเนียมกับสายทองแดงนี่คนละเรื่องกันนะครับสายอลูมิเนียมส่วนมากเนี่ยนะครับที่ใช้กันอยู่เนี่ย จะต้องโตกว่าสายทองแดง1เท่าตัวครับสมมติว่าทองแดงเนี่ยบอกว่า10มิลเนี่ยอลูมิเนียมเพิ่มเป็น20มิลนะครับเพราะว่า10มิลไม่ได้ครับมันพาไฟมาไม่ได้การพาไฟหรือการเป็นตัวนำเนี่ยมันแพ้ทองแดงครับเพราะนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าจะใช้สายอะไรแต่ว่าช่างไฟกับสายไฟเนี่ยเขารู้ดีนะครับเพราะเขาอยู่ตรงนั้นเขาขายอยู่ตรงนั้นรู้ดีแต่เราต้องถามเขา ถ้าเราไม่ถามเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราครับเราเป็นความผิดของเราแล้วครับ ครับข้อที่5ครับ อันนี้ก็สำคัญครับที่มันไหม้หรือมันช็อตมันอะไรต่อผิดต่อถูกนี่แหละครับ เพราะว่าเราไม่มีตู้ control หรือตู้ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเรามีตู้ควบคุมเนี่ยเราต่อสายผิด หรือมอเตอร์ มันลงกาวอะไรเนี่ยมันจะตัดไม่ทำงานมอเตอร์จะไม่ไหม้บางทีก็ต่อขั้วข้างบนไว้ช็อตมันก็ไม่ไหม้ครับเพราะว่าต่อไปปุ๊บเนี่ย ตู้ control จะมี load กลับมาเลยว่าเนี่ยไม่ถูกมันก็ตี load กลับมามันก็จะตัดให้ครับเพราะนั้นตู้ control สำคัญนะครับ ส่วนมาก ชาวสวนบ้านเราก็ว่ามันแพงก็ไม่ใช่มันแพงแต่ว่าผมว่ามันก็คุ้มกับการคุ้มมอเตอร์การควบคุมไม่ให้มอเตอร์ไหม้นะครับเพราะว่าชาวสวนส่วนมากเนี่ย ตั้งแต่สมัยผมยัง ไม่ เรียกว่า ยังไม่อายุมากเท่าไหร่เนี่ยก็ตอนนั้นโบราณมากก็ใช้คัตเอาท์ครับสองสายสับกันเข้าไป พอเลยมาก็ใช้เป็นเบเกอร์ครับ พอตอนเนี้ยมันทันสมัยแล้วก็มันจะมีตู้ควบคุมไฟ control ก็ใช้ magnetic ครับ มีเบเกอร์ magnetic มีอะไร overload อะไรอยู่นั้นเสร็จครับไฟขาดไฟเกินไฟช็อตไฟตกเฟสมันดูให้เสร็จเรียบร้อยเราใช้ตู้ control มันก็จะปลอดภัยครับสมัยก่อนใช้ คัตเอาท์เนี่ยสับไปแล้วไฟลุกไปทั้งสายไปถึงบ้านถึงอะไรไฟไหม้บ้านไปด้วยเลยซึ่งอันตรายครับไอ้ที่มันไหม้เพราะว่า มันตัดแล้วครับใช้ฟิวส์ตะกั่วมันก็ตัดบ่อยก็เอาทองแดงใส่เข้าไปแต่ที่มันไม่ตัดนะครับมันไหม้เลยสายไหม้ทั้งสายไหม้ไปถึงบ้านถึงอะไรดับกันไม่หวัดไหวเพราะนั้นอย่าทำนะครับอันตรายครับ ไฟมีอันตรายครับเพราะทำให้มันมาตรฐานและปลอดภัยครับ ครับ คนที่จะต่อนี่นะครับ จะให้ดีนะครับถ้าเราอยากจะเป็นช่างรู้บ้างนิดหน่อยหรือว่าเอาไว้สำรวจมอเตอร์เราอะไรเนี่ยต้องซื้อคลิปแอมสักอันครับมันเป็นเหมือนกับ แบบคีมแล้วก็มีหน้าปัดมีอะไรนะครับ เอาไว้วัดแอมวัดโวลต์ครับว่าโวลต์มันมาพอไหมแอมมันกินเกินหรือเปล่านะครับในขณะที่ เราทดลองมอเตอร์เนี่ยเราคลิปแอมวัดตั้งมันไว้ที่วัดแอมเนี่ย เราสับเข้าไปเนี่ยสมมติว่าต่อผิดนี่นะครับ ต่อผิดเนี่ย มันจะขึ้นเลยสมมติว่าที่10แรงมันกินอยู่15แอมป์มันขึ้นไปนู่นเลยครับ95 นับ1 ถึง 3เนี่ยเราดูเนี่ยเรายกออกมันไม่ไหม้ครับมันถ่วงไว้ได้5 วินาทีได้ครับผมต้องบอกว่า5 นาทีวิกฤตแต่5 นาทีคนไม่ตัดออกมันไหม้แล้วครับหรือมันไม่ไหม้มันควันขึ้นมันก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับเพราะนั้นไอ้ตัว คลิปแอมนี่เป็นตัวที่มีประโยชน์มากครับ เราก็ดูอย่าไปดูน้ำว่ามันไหลหรือเปล่าอะไรเปล่าดูตรงนี้ก่อนว่ามันแอมเกินไหมถ้าแอมเกินเนี่ยไม่ถูกเราต่อไม่ถูกหรือว่ามอเตอร์มาใหม่มันช็อตมันอะไรก็ต้องไปแก้ไขครับมันก็จะไม่ไหม้อะครับเพราะฉะนั้นคลิปแอมเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ชาวสวนควรมีเราดูว่า ไอ้มอเตอร์ตัวนี้มันกี่แรงแล้วเราคลิปแอมไปคลิปดูที่เราใช้อยู่นะครับถ้าแอมมันไม่ถึงเนี่ยสมมติว่า30แรงมันกิน42แอมป์ ถ้ามันกินอยู่แค่20แอมป์อะไรเนี่ยแสดงว่า เนี่ยมันมีปัญหาแล้วน้ำเข้าไม่ทันหรือว่า กองตันหรือว่าน้ำลึกอะไรสักอย่างเนี่ยครับมันบอกเราได้นะครับว่า มอเตอร์ทำงานไม่เป็นประสิทธิภาพเราก็ต้องไปแก้ไขมันเพราะว่าจริงๆถ้าช่างที่ดีแล้วเนี่ยเวลาตั้งมอเตอร์ปั๊มน้ำแล้วจะต้องให้กินแอมป์ 80% นะครับ 80 ถึง 100% ถึงจะดีครับ ครับผมโอเคครับ กำลังเข้ายานเราก็จะพูดไปเรื่อยเดี๋ยวไม่ได้มองกล้องครับ ก็ มันกิน 8-90% นะครับแต่ถ้าวันไหนมันลงมาเหลือแค่ 5-60% เนี่ยไม่ถูกแล้วครับเพราะนั้นเราต้องรีบแก้ไขเพราะนั้นคลิปแอมมีประโยชน์นะครับครับ แล้วก็ข้อ 7ต้องมีความรู้บ้างเหมือนกันในการต่อขั้วมอเตอร์นะดูว่าวงจรต่อยังไงหรือไม่มีความรู้เขาก็มี circuit มาให้ต่อตามนั้นนะครับอย่าต่อแบบเหมือนเดิมหรือต่ออะไรนั่นไม่ใช่ครับคนละเรื่องกันนะครับ มันมีมอเตอร์มันมี2ค่ายครับบางทีก็บอกว่า มันใช้220กับ380ได้นะครับมันก็ต่อทั้ง2อย่างได้โดยการสลับขั้วมอเตอร์แล้วบางค่ายเขาก็จะบอกว่า380กับ660มันก็มีขั้วที่สลับขั้วได้ใช้ทั้ง380และ380และ660นะเพราะนั้นการต่อเนี่ยเราต้องดูให้ดีครับต่อแบบไหนนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ต่อมอเตอร์นะครับ ต่อสายดินด้วยครับเพราะว่าสายดินเนี่ย มันช่วยเราตรงที่ว่าถ้า ไฟรั่วไฟลงกาว น้ำมันก็ดูดนะครับเราไปแตะมอเตอร์มันก็ดูดเราครับอันตรายครับเพราะนั้นต่อสายดินไว้ด้วยเลยครับปลอดภัยกว่าครับ ครับ ข้อที่8ครับ เราต้องอ่านเพจที่ว่า nameplate ที่มอเตอร์นะ ถ้าไม่รู้เราก็พยายามศึกษาอ่านหน่อยว่าไอ้มอเตอร์ตัวเนี้ยมันกี่แรงนะครับ แล้วมันหมุนกี่รอบนะ แล้วมันกินไฟกี่แอมป์ครับบางทีเนี่ยมันมีปัญหาคือว่า10แรงเหมือนกันก็ไปซื้อมาหรือว่าซื้อของเก่าอะไรมาไอ้ตัวนั้นเสียไป10แรงมาเหมือนกันใส่ปุ๊บเข้าไปมอเตอร์ไหม้ไม่ไหม้มันก็ตัดมันไม่ทำงานเพราะว่าตู้ control หยุดไว้ให้ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ามอเตอร์ 1,450 รอบนะครับเราไปซื้อไอ้รุ่น 3,000 รอบมาใส่เนี่ยมันวิ่งไม่ไหวแล้วครับ มันคนละเรื่องกันก็ใช้ไม่ได้ครับเพราะนั้นต้องดูรอบให้มันเท่ากัน แล้วบางทีมีพิเศษแบบนั้นคือรอบช้า900 950 รอบก็มีครับเพราะนั้นการดูตรงนี้สำคัญนะครับอันนี้รอบมอเตอร์นะครับแล้วก็โวลต์ครับโวลต์ก็สำคัญครับโวลต์ถ้าเขาบอกว่า220เนี่ยเอามาใช้กับ380ต้องไปให้ร้านมอเตอร์ สับขั้วให้ครับอย่ามาต่อเลยนะครับไม่นะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็น380แล้ว มันก็ยังมี380กับ660ถ้าต่อไม่ถูกมันเป็น660เนี่ย เวลามีโหลดมันวิ่งไม่ไหวครับมันก็ไหม้เหมือนกันครับเพราะนั้นต้องมีความรู้ตรงนี้บ้างเหมือนกันครับ ครับอันนี้ก็ตามหัวข้อทั้งหมดแล้วละครับว่า5 นาทีวิกฤตเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็อยากจะบอกว่าเราควรมีความรู้ในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็มีเรื่อง การต่อมอเตอร์ปั๊มน้ำมาฝากกัน ครับมี คำถามอะไรไหมถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ เอาไปใช้นะครับความรู้เนี่ยก็เป็นความรู้ที่มีประโยชน์มากแล้วก็ในหลักสูตรในอะไรที่ผมอ่านที่ศึกษามาเนี่ยค่อนข้างจะพูดถึงน้อยครับ แต่ที่ผมมาพูดตรงนี้ได้เพราะว่า มันเป็นประสบการณ์นะครับที่ต่อให้ชาวสวนมาก็เจอแบบนี้บ่อยๆแล้วก็มันก็ไหม้มันก็อะไรก็เอาประสบการณ์นั้นมาเล่าให้ ท่านทุกคนได้ฟังกันว่า ตรงนี้มันมีความเสียหายได้แล้วก็ที่ว่ามันถึงชีวิตเนี่ยก็หมายความว่าถ้ามันมีสายดินไม่มีสายดินมันดุดถึงตายนะครับเพราะว่าไอ้380 โวลต์นี่มันแรงมากครับเราต่อดินไว้เนี่ยมันลงกาวมันก็จะไม่มาหาเราครับเพราะนั้นก็ ต่อให้ถูกนะครับแล้วก็อย่าประหยัดมากหมายความว่าอย่าใช้คัตเอาท์หรือว่าอย่าใช้เบรกเกอร์อย่างเดียวนะครับพยายามใช้ตู้ control นะครับ มันก็จะปลอดภัยทั้งหมดแล้วครับ ทั้งชีวิตเราทั้งคนที่ใช้ทั้งอะไรครับครับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับครับผมอาจารย์ชาวครับชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ครับเลยติดตามกันสวัสดีครับ